โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมา ใช้โปเกบอลจำนวน 99 ลูกเนี่ยในการไปตามล่าจับเทพในพุ่มไม้ทุกคน เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเทพเพียงแค่หนึ่งตัวนะ เทพของเราก็คือมาชาโดนะทุกคน เนื่องจากว่ามาชาโดเนี่ยเป็นเทพตัวเดียวในทีมผมนะ มาชาโดเนี่ยก็อาจจะมีความคิดแบบว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเป็นเทพตัวเดียวในทีมนะฉันอยากมีเพื่อนจังเลยนี่พองั้นผมต้องการไปจับเทพมาเพิ่มไว้ทุกคน โอเคปะทำการไปหาเทพเลยดีกว่านะ แล้วก็เหตุผลที่ผมมีบอลเยอะขนาดนี้เนี่ย เนื่องจากว่าผมได้ทำการไปตีบอสมานะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการตีบอสแล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีตังค์ทั้งหมด 360,000นะ ซึ่งการหาตังค์ของผมเนี่ยคือเอานักเก็ตไปขายทุกคน ในการตีบอสเนี่ยทุกคนต้องสังเกตแสงดีๆนะทุกคน ซึ่งการตีบอสเนี่ยคือเราต้องดูแสงข้างบนนะบนฟ้าเนี่ยจะมีแสงสีม่วงอยู่นะ ให้ทุกคนเดินมาหาแสงสีม่วงเลย เดินมาใกล้ๆเนี่ยจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยฮะทุกคนเหมือนจะไปคีต้าไว้ทุกคนแล้วปล่อยแสงขึ้นข้างบนนะ ให้ทุกคนทำการกดหนึ่งทีจากนั้นกดคำว่าวิวทุกคนอันข้างบนนี่นะ ดูนะฮะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มิราดอนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเปิดมาเจอเทพเลยเหรอเนี่ย ซึ่งตัวละครที่เราทำการเจอเนี่ยคือจะเป็นการสุ่มมาทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือผมเจอมิราดอนเฉยเลยนะ โอเค ถือว่าเจ็บแมวดีนะ เราสามารถเปลี่ยนโปเกมอนได้นะ คือการกดสวิตช์โปเกมอนนะ จะเป็นการเปลี่ยนโปเกมอนมาสู้ทุกคน ถ้าเราจะเปลี่ยนกดไปที่โปเกมอนหนึ่งทีแล้วกดคำว่าชูนะ แต่ในเมื่อมิราดอนมาแล้วเนี่ย ผมทำการฆ่านะทุกคน ผมจะไม่จับนะ นี่ทุกคนมิราดอนจริงด้วย เป็นเทพไว้ทุกคน มาทุกคน มิราดอนเนี่ยเป็นท่าสายฟ้ากับมังกรนะ งั้นก็ Force Palm แล้วกัน Force Palm ปาหนึ่งทีทุกคน แรงอยู่นะ Max Lightning มา เบามากทุกคน Rolling Kick เตะหนึ่งที เรียบร้อยฮะตาย ที่มันเพิ่มเลือดมาเพราะมันเป็น rate เฉยๆนะ หลังจากที่เราสู้เสร็จเนี่ยก็จะมีคำว่าจะจับหรือว่าจะหนีนะซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยเรากดได้2อย่างฮะทุกคน คือเราจะได้ของรางวัลเหมือนกันนะ ซึ่งผมทำการหนีแล้วกันนะ ผมไม่จับแล้วกัน เพราะว่าผมต้องทำการไปจับในพุ่มไม้ไง จับเทพแบบนี้ไม่ได้ทุกคน นี่เราได้ของมาตามนี้เลย ได้ rare candy ด้วยนะ แต่สิ่งที่เราสนใจคือนักเก็ตครับทุกคน ผมได้มา3อันใช่ไหมล่ะ ผมจะพาทุกคนไปขายนะ ผมทำการว่าไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ทุกคน stack ไปเลย มาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะ จากนั้นไปที่ NPC ขายของฮะ กดคำว่า sell ตัวนี้เลย กดคำว่า sell นี่ทุกคนนักเก็ตเรามีหมด3อันใช่ไหมล่ะ1อันเนี่ยขายได้ 5,000 บาทนะทุกคน กดขายไปเลยฮะ 15,000เป็นไง หาตังค์โคตรง่ายอ่ะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยคือแบบ random นะทุกคน สุ่มเทพนะ ซึ่งแบบทั่วไปก็สามารถหาแบบนี้ได้เหมือนกันนะ เฮ้ยทุกคนผมเจอไลโค โอ้ยเสียดายอ่ะทุกคน คือตอนนี้ผมสอนวิธีฟาร์มตังค์ยังไงทุกคน ผมไม่ได้เตรียมตัวละครที่จะเอามาตีนะ โคตรเสียดายอ่ะโถ่เอ้ย ต้องหนีว่ะทุกคน ต้องหนีนะ หลังจากที่คนตีบอสเสร็จเนี่ยให้ทุกคนกดคำว่า save นะ ตรงเมนูฮะกดคำว่า save เลย หลังจาก save เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดคำว่า rejoin นะ ซึ่ง rejoin เนี่ยจะคือการเข้าเกมใหม่นะทุกคน พอเราเข้าเกมใหม่ปุ๊บเราก็จะมีให้ตีใหม่เหมือนเดิมฮะ โอเคเป็นการปั๊มแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ
Okay.
ผมก็ได้ตังค์มาเยอะเลยนะ ผมบอกเลย ถ้าทำแบบนี้ซื้อธรรมดาเนี่ยคือได้ตังค์โคตรเยอะอะแล้วไปซื้อหินเมกามาเล่นได้ถือว่าโอเคนะ โอเคไปทำการไปจับเทพไปดีกว่าทุกคนปะผมสอนหาตังค์เรียบร้อยละ เมื่อกี้ผมเจอไลโคนะทุกคนโคตรเสียดายอะผมบอกเลยว่าผมไม่เอาตัวละครเวลน้อยไปไง ผมมีตัวละครเวลน้อยอยู่ฮะโอเคเอา Iron Border ออกก่อนเอาโลตอมออกด้วยเอาใจแอนยักษ์ออกเอาตัวผีออกมาฮะงั้นก็เอาตัวละครเวลน้อยไปเลยนะซึ่งตัวละครใหม่ผมจับมาเพิ่มนะคือเป็นตัวละครนี้ทุกคนแต่ผมไม่รู้ชื่อนะแต่มันคือร่างดึกดำบรรพ์นะทุกคนเป็นร่างโบราณนะส่วนนี้โลตอมร่างไมโครเวฟฮะผมก็จับมาเล่นๆนะมันดูกวนดีฮะโอเคทุกคนตามการไปจับเทพไปดีกว่า let's go และก่อนรับชมเนี่ยขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยการกดไลค์กดติดตามช่อง JetZeroOMG ด้วยฮะทุกคนโอเคปะเลยฮะ oh my god เลยไงได้เวลาเดินจับเทพแล้วสินะมาแล้วทุกคนเดินในพุ่มมากับดากอนอาร์คนะไอตัวละครปล่อยเครื่องเสียงตัวเนี้ยผมจำได้ฆ่ามันคนหนีก่อนถ้าไม่ใช่เทพเราหนีนะโอเคเดินหาก่อนเดินหาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะฮูป้าเฮ้ยฮูป้าถือเป็นเทพไหมเฮ้ยเป็นเทพนะผมว่าผมคิดว่าฮูป้าเป็นเทพเพราะว่ามันเคยมี The Movie อยู่เป็นเทพชัวร์ทุกคนมาผมเจอฮูป้าว่ะทุกคน Water Gun ไปเลย พ่นน้ำใส่หนึ่งทีไม่เข้าทุกคน Early Sweep มาทุกคนแต่ไม่เข้า Bubble ไป โอเคผมต้องการเลือดสีแดงอะถ้าเลือดสีแดงคือได้ฮะ Early Sweep มาเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เข้าผมไม่รู้นะว่าฮูป้าเนี่ยคือมันวิธีการล่าไงฮะทุกคนเพราะงั้นผมทำการจับเลยแล้วกัน ไปเลยเปลือเบา จับไปเลย โอเคแต่ฮะทุกคนนายยอมมาอยู่กับฉันเถอะนะ ผมกลัวตีทีมันตายทุกคนไม่ใช่อะไรหรอก หนึ่ง สอง โอ้โห รู้นะทุกคนลุ้น Tackle อีกรอบนึงแล้วกัน Tackle คือมันลด damage ไง Tackle ไปไม่เข้าทุกคน Tackle ไม่มีผลต่อฮูป้า Bubble อีกทีนึงไม่ตายใช่ไหมขอร้องอย่าตายเลย Bubble ไป ป๊าบโอ้ยเกือบตายโอเคสวยมากจับไปเลยได้หรือเปล่า Trick มานะแต่ไม่เข้าจับไปเลยโปเกบอล โอ้แต่ทุกคนลูกที่6อะนะ หนึ่ง โอ้แต่ทุกคนถ้าเกิดว่าเราผ่านยิมน้ำนะเราจะมี Ultra Ball ให้ซื้อไงซึ่ง Ultra Ball เนี่ยคือมันจับเทพได้อยู่แล้วฮะคือแบบโอกาสติดเยอะมากแต่เรามาใช้โปเกบอลธรรมดาเนี่ยคือมันโอกาสน้อยมากนะดูทรงแล้วฮูป้ามีแค่3ท่าชัวร์เนี่ย ผมว่านะมันมีแค่3ท่าชัวร์เลย หนึ่ง สองเฮ้ย โอ้ จับไปเลยลูกที่เท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคนแต่จับได้แน่นอนลูกที่12ชวบจับไปเลย หนึ่ง Confusion มาเหมือนเดิมหรือว่าเราต้องข่มขวัญศัตรูด้วยการเอามาเชโดขึ้นมาอาจจะมีผลแบบว่าเจอมาเชโดเป็นเทพเหมือนกันไงแบบอาจจะสื่อสารทางจิตอะไรอย่างเงี้ย แบบสื่อสารกันว่าเฮ้ยนายมาอยู่กับเราดีกว่านะอะไรอย่างงี้ฮะทุกคนประมาณนั้นแหละไปทุกคนลูกที่14 หนึ่งโอแต่ทุกคนลูกที่15ไป15นะฮูป้า หนึ่ง สอง โอ้แต่เรื่องมันเหลือเพียงแค่ 4.8 แล้วทุกคนนิดเดียวแล้วนะ นายมาเถอะฮูป้าเมื่อกี้เจอเมดอนกับไลโคนะ แต่ใจจริงผมอยากได้ไลโคนะคือไลโคมาคือแบบมันน่าเสียดายอยู่นะที่ผมไม่ได้รอจบยิมสายฟ้าเสร็จเมื่อไหร่ผมจะการมาจับเทพเพิ่มนะทุกคน นี่ฮูป้านายมาอยู่กับเราเถอะนะ เจ้านายคนนี้เลี้ยงดีมากเลย เฮ้ย3เฮ้ยได้แล้ว โอ้ผมนึกว่าจะนานกว่านี้เนี่ยผมเลยเงียบไว้ทุกคนที่ผมเงียบเนี่ยเพราะว่าผมจะทำการ speed คลิปไง โอเคได้มาแล้วโอเคตั้งชื่อว่า I am Hoopa นี่โคตรเท่ มาชาโดเราชื่อว่า I am Shadow ทุกคนไงโคตรเท่เรียบร้อยทุกคนมาลุกทำเรียบร้อยนะเราเจอฮูป้าทุกคนฮูป้าถือว่าเป็นเทพเหมือนกันนะใน The Movie ไปโปรว่าเซนเตอร์กันเถอะมาดูฮูป้าทุกคน เดี๋ยวผมฮิวให้มาลินก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่ามาลินทำผลงานดีมากนะ โอเคฮิวเรียบร้อยโอเคตัวละครอื่นก็ออกไปก่อนนะนายทำได้ดีมากเลยแหละเดี๋ยวจัดเทพข้างหน้าค่อยว่ากันอีกทีนึงฮูป้ามาผมว่าแล้วฮูป้ามันคุยกับมาชาโดได้มันคุยกันได้เป็นไงอาราบอร์เดอร์นะอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าข้างหน้าเราจะทำการใช้นายนะไม่ต้องห่วงโอเคทุกคนเรียบร้อยนะฮิวฮูป้าด้วยอะฮูป้าเผื่อท่าหมดฮิวไปเลยปึ๊บปึ๊บ ตึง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 ผมพากย์เสียงให้แล้วกันไม่มีเสียงเพลงละบอลเราหาไปกี่ลูกเนี่ย18ลูกฮะทุกคนโอเค
Okay.
ที่ผมเช็คได้เนี่ยเพราะว่าบอลมันตามเพียงแค่99ลูกนะมันไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราทำการบรรลุยิมสายฟ้ากันนะทุกคนและผมจะทำการใช้ฮูป้าเนี่ยในการตีนะ
Okay.
เพราะว่ามาชาโดเนี่ยเราเก่งแล้วโอ้โห defense ลด special defense เพิ่มตายทุกคนบาเหมือนกันนะงั้นที่ต้องขอลาไปก่อนทุกคน see you again ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายฮะ